5 คุณสมบัติที่คุณต้องมี หากคุณอยากเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามีอะไรบ้าง มาดูกัน ข้อที่ 1 มีรูปร่างสูงใหญ่ เพื่อความได้เปรียบในการช่วงชิงจังหวะกับกองหลัง ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งหรือลูกยิงประตู การมีรูปร่างสูงใหญ่นั้นสามารถเบียดปะทะได้ดีกับกองหลัง ข้อที่ 2 มีความคล่องตัวสูง เพื่อช่วยในการพลิกบอลและสร้างความหลากหลายในการยิงประตูได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 ต้องมีสปีดสูง เพื่อใช้ในการวิ่งสปีดหนีกองหลังและช่วงชิงจังหวะในการทำประตู ข้อ 4 การยิงประตูที่เฉียบคม ไม่ว่าจะในระยะใกล้กลางหรือไกล ต้องมีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดี ข้อ 5 ต้องมีสัญชาตญาณในการยิงประตูทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการพักอก ลูกโหม่ง หรือลูกจักรยานอากาศ ต้องมีความครบเครื่องในการยิงประตู และรองเท้าที่แอดมินอยากจะแนะนำสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าก็คือแพนซูเปอร์โซนิก 23.2 และแพนซูเปอร์โซนิก 23.1 นอกจากนี้ยังมีรองเท้าสตั๊ดสายสปีดที่แบรนด์อีโปส่งเข้าประกวดคือ อีโปเลเตอร์ทัช และแบรนด์วิงส่งเข้าประกวดคือวิง WZ 1215 พี่ๆท่านไหนอยากเป็นกองหน้าแล้วกำลังมองหาสตั๊ดดีๆสักหนึ่งคู่สามารถเลือกซื้อในร้าน Mini Mall All Outlet ได้เลย